เกิดเป็นชายชาติไทย อยู่บนพื้นดินไทย รับหน้าที่ลูกผู้ชาย
เพื่อที่จะ
เข้าสู่รั้วทหาร
ได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนระยะเวลาในการรับราชการเป็นทหารครับ
ผมร้องขอมาเพื่อได้รับโอกาสมากขึ้นในการสอบเป็นนายสิบ และเป็นก้าวแรกของการรับราชการ
เพื่อที่จะได้รับโควต้าสอบเป็นนักเรียนนายสิบหรือสอบบรรจุเป็นกองหนุนนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นทหารอาชีพมีสวัสดิการให้กับครอบครัวครับ
ชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว
ได้ฝึกระเบียบวินัยและความอดทนในการใช้ชีวิตของตนเอง และอีกทั้งยังมีความเสียสละช่วยเหลือสังคม
ได้ค่ารักษาพยาบาลฟรี ได้ศึกษาเพิ่มใน สำหรับคนที่ยังไม่จบ มัธยมศึกษาตอนต้นหรือตอนปลาย
สิ่งที่ได้รับจากการสมัครเป็นทหารกองประจำการนะครับ ผมได้รับการฝึกเรื่องระเบียบวินัยนะครับ การใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น มีเพื่อนคอยให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ และที่สำคัญคือได้รับสิทธิสวัสดิการเงินเดือน การรักษาพยาบาลฟรีนะครับแล้วก็ก่อนที่จะปลดประจำการนะครับ จะมีการฝึกอบรมอาชีพให้กับเราก่อนที่จะปลดประจำการ เพื่อจะมีอาชีพรองรับในอนาคตนะครับ หรือใครที่มีความประสงค์จะสมัครอยู่ต่อก็สามารถอยู่ได้ เพื่อที่จะสอบเป็นนักเรียนนายสิบ ทหารบกนะครับ หรือเป็น บรรจุเป็นกองหนุนครับ ก็ จะมีการฝึกอบรมให้ความรู้ ในการเตรียมตัวก่อนที่จะสอบทุกครั้งครับ
ใส่ชุดลายพรางฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย
ก็ขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่อยากจะเข้าสู่เส้นทางอาชีพของทหารนะครับ เชิญมาเป็นครอบครัวกองทัพบกด้วยกันครับ
ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับที่สนใจในการอยากจะเป็นทหารนะครับ ก็ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับทหารทุกวันนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่น้องๆคิดนะครับ
ขอเชิญชวนคนที่สมัครใจอยากเป็นทหาร สมัครร้องขอ มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
ที่เราทำไม่ได้เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้อง